การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ แบ่งเป็น 2 หน่วยการเรียนรู้ 1. ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลก 2. ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงของภูมิอากาศ การเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศเกิดมาจากการที่โลกได้รับพลังงานดวงอาทิตย์ และมีกระบวนการในชั้นบรรยากาศที่รักษาสมดุลของพลังงาน ซึ่งทำให้อุณหภูมิของพื้นผิวโลกเหมาะสมต่อการดำรงชีวิตของสิ่งมีชีวิตบนโลก และส่งผลให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกค่อนข้างคงที่หรือมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย ในอดีตพบว่าภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา และหลักฐานทางธรณีวิทยาแสดงให้เห็นว่าประมาณ 21,000 ปีก่อน โลกถูกปกคลุมด้วยธารน้ำแข็งปริมาณมาก ครอบคลุมพื้นที่ทวีปอเมริกาเหนือและยุโรป ซึ่งในปัจจุบันธารน้ำแข็งที่ปกคลุมพื้นผิวโลกมีน้อยกว่า10%ของพื้นที่ทวีปทั้งหมดบนโลก พลังงานที่โลกได้รับจากดวงอาทิตย์มาจากการแผ่รังสีในช่วงรังสีคลื่นสั้น เมื่อรังสีดังกล่าวเดินทางมาถึงโลก ชั้นบรรยากาศของโลกจะถูกดูดกลืนไว้และบางส่วนจะถูกสะท้อนกลับไปทันที โดยที่รังสีส่วนที่เหลือจะผ่านลงมาสู่พื้นผิวโลก ดังนั้น รังสีจากดวงอาทิตย์จะถูกสะท้อนกลับไปทันทีปริมาณ29%และถูกดูดกลืนไว้71%ปัจจัยที่ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศ การศึกษาเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศทำให้ทราบว่าภูมิอากาศมีการเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เนื่องจากกระบวนการทางธรรมชาติ จากข้อมูลอากาศในช่วง 100 ถึง 1,000 ปีก่อน พบว่าอุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญ นักวิทยาศาสตร์จึงสันนิษฐานว่ากิจกรรมของมนุษย์ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกด้วยเช่นกัน ส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกดังนี้ 1. วัฏจักรมิลานโควิช ในช่วงต้นศตวรรษที่ 19 นักดาราศาสตร์ชาวเซอร์เบียชื่อ มิลูติน มิลานโควิช ได้เสนอแนวคิดว่า การเปลี่ยนแปลงลักษณะการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลก ซึ่งการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวมีคาบของการเปลี่ยนแปลงยาวนาน โดยมีข้อมูลการเปลี่ยนแปลงวงโคจรของโลก ดังนี้ 1.1 การเปลี่ยนแปลงรูปร่างวงโคจรของโลก โลกมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างวงโคจรสลับไปมาระหว่าง รูปร่างเกือบเป็นวงกลมกับรูปร่างเป็นวงรี ซึ่งมีคาบของการเปลี่ยนแปลงประมาณ 100,000 ปี ในขณะที่วงโคจรมีรูปร่างเกือบเป็นวงกลม ตำแหน่งที่โลกอยู่ใกล้ที่สุดและไกลที่สุด จะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ไม่แตกต่างกันมาก แต่เมื่อวงโคจรมีรูปร่างเป็นวงรีมากขึ้น ตำแหน่งที่โลกอยู่ใกล้ที่สุดและไกลที่สุดจากดวงอาทิตย์จะต่างกันมาก ทำให้ได้รับพลังงานความร้อนจากดวงอาทิตย์ต่างกันมาก จึงส่งผลต่อสภาพภูมิอากาศของโลก 1.2 การเปลี่ยนแปลงมุมเอียงของแกนโลก ในปัจจุบันแกนโลกเอียงทำมุมกับระนาบการโคจรของโลกรอบดวงอาทิตย์ประมาณ 23.5 องศา โดยมุมเอียงของแกนโลกจะอยู่ระหว่าง 22.1 ถึง 24.5 องศา และมีคาบการเปลี่ยนแปลงของมุมเอียงประมาณ 41,000 ปี เมื่อมุมเอียงเปลี่ยนแปลงไปจะส่งผลต่อความแตกต่างของอุณหภูมิแต่ละฤดูกาล หากแกนโลกมีมุมเอียงน้อยลง ทำให้บริเวณขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้อยู่ไกลดวงอาทิตย์มากขึ้น ในช่วงฤดูร้อนจะได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์น้อยลง ทำให้อุณหภูมิของโลกลดลง ส่วนในช่วงฤดูหนาวจะมีอุณหภูมิสูงขึ้น และมีความแตกต่างระหว่างฤดูกาลน้อยลง 1.3 การหมุนควงของแกนโลก โลกมีการหมุนรอบตัวเองตลอดเวลา ในขณะที่โลกหมุนรอบตัวเอง แกนโลกจะมีการหมุนควงคล้ายกับการหมุนของลูกข่าง และมีคาบของการหมุนควงประมาณ 26,000 ปี การหมุนควงของแกนโลกส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงฤดูกาล กล่าวคือในปัจจุบันแกนโลกชี้ไปใกล้ดาวเหนือหรือดาวโพลิส ขณะที่โลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูหนาว และขณะที่โลกอยู่ไกลดวงอาทิตย์มากที่สุด ในอีกประมาณ 12,000 ปีข้างหน้า แกนโลกจะชี้ไปยังดาวเวกา ทำให้ขณะที่โลกอยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูร้อน และขณะที่โลกอยู่ไกลดวงอาทิตย์มากที่สุด ซีกโลกเหนือจะเป็นฤดูหนาว ส่งผลให้ฤดูหนาวมากขึ้น ฤดูร้อนจะร้อนมากขึ้นกว่าในปัจจุบัน จากนั้นแกนโลกจะหมุนควงกลับมาที่เดิม 2. การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี จากหลักฐานทางธรณีวิทยาพบว่า แผ่นธรณีของโลกมีการเคลื่อนที่ช้าๆตลอดเวลา แผ่นธรณีจะถูกหลอมละลายบริเวณแนวแผ่นธรณีเคลื่อนที่เข้าหากัน และแผ่นธรณีก่อขึ้นใหม่บริเวณแนวแผ่นธรณีแยกตัวออกจากกัน จากแนวคิดของทฤษฎีทวีปเลื่อนที่ กล่าวว่าแผ่นทวีปเคยอยู่ติดกันเป็นแผ่นเดียวกันมาก่อน แล้วแยกออกจากกันในปัจจุบัน เมื่อแผ่นทวีปเคลื่อนที่มารวมกันบริเวณละติจูด 60-90 องศา จะทำให้มีแผ่นน้ำแข็งปกคลุมทวีปมาก แผ่นน้ำแข็งจะสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์ออกไปสู่อวกาศ ทำให้พื้นดินดูดกลืนพลังงานความร้อนได้น้อย อุณหภูมิของบรรยากาศเหนือพื้นโลกจะลดลง การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีในบางครั้งอาจทำให้เกิดแนวเทือกเขาสูงบนแผ่นทวีป เช่นเทือกเขาหิมาลัย เทือกเขาเหล่านี้มีความสูงจากระดับทะเลปานกลางหลายพันเมตร ส่งผลต่อการหมุนเวียนของอากาศและลักษณะลมฟ้าอากาศ โดยด้านที่มีลมพัดเข้าหาอากาศที่อุ่น และมีความชื้น จะปะทะกับแนวเทือกเขาและยกตัวสูงขึ้นเกิดเป็นเมฆ และมีฝนตกในขณะที่ด้านหลังแนวเทือกเขาจะไม่มีลมพัดผ่าน ทำให้อากาศแห้งและไม่มีฝนตก เรียกว่าเขตเงาฝน 3. การระเบิดของภูเขาไฟ การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณี นอกจากจะส่งผลโดยตรง ยังส่งผลทางอ้อมด้วย โดยทำให้เกิดแนวเทือกเขาสูงและภูเขาไฟ เมื่อภูเขาไฟเกิดการระเบิดรุนแรง จะพ่นเถ้าภูเขาไฟและแก๊สต่างๆออกมาในปริมาณมาก แก๊สที่ถูกพ่นออกมาจากการระเบิด เช่น ไอน้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ ซึ่งแก๊สเหล่านี้เป็นแก๊สเรือนกระจกที่ดูดกลืนพลังงานความร้อนที่พื้นผิวโลกปลดปล่อยสู่อวกาศ ทำให้อุณหภูมิของบรรยากาศเหนือพื้นผิวโลกสูงขึ้น ในเวลาต่อมาเมื่อเถ้าภูเขาไฟแขวนลอยอยู่ในชั้นบรรยากาศเป็นเวลานาน จะสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์กลับออกไป ทำให้อุณหภูมิของชั้นบรรยากาศเหนือพื้นผิวโลกลดต่ำลง 4. การเปลี่ยนแปลงองค์ประกอบของบรรยากาศ ในช่วงเวลาที่โลกเริ่มเกิดขึ้นมาใหม่ๆ บรรยากาศของโลกประกอบด้วยแก๊สไฮโดรเจน แก๊สฮีเลียม และแก๊สมีเทนเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งแก๊สเหล่านี้สามารถหลุดลอยไปสู่อวกาศได้ง่าย เนื่องจากแรงดึงดูดของโลก มีไม่มากพอที่จะดึงดูดแก๊สที่มีมวลโมเลกุลต่ำเหล่านี้ไว้ได้ ในเวลาต่อมามีการระเบิดของภูเขาไฟทั่วโลก มีไอน้ำ แก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ แก๊สซัลเฟอร์ไดออกไซด์ แก๊สมีเทน และแก๊สไนโตรเจน แก๊สเหล่านี้จึงเป็นองค์ประกอบของบรรยากาศในช่วงเวลานั้น ซึ่งไอน้ำและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์เป็นแก๊สเรือนกระจก ทำให้บรรยากาศมีอุณหภูมิสูงขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปไอน้ำจะควบแน่นกลายเป็นของเหลวตกลงมา เป็นฝนเกิดเป็นมหาสมุทร ส่วนแก๊สไนโตรเจน ซึ่งเป็นแก๊สที่มีมวลสูงกว่าและไม่ไวต่อการทำปฏิกิริยา จนเป็นองค์ประกอบหลักของบรรยากาศในปัจจุบัน 5. การเปลี่ยนแปลงลักษณะของพื้นผิวโลก ลักษณะของพื้นผิวโลกสัมพันธ์กับความสามารถในการดูดกลืนและสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์ของพื้นผิวโลก พื้นผิวโลกที่ลักษณะแตกต่างกัน จะสะท้อนและดูดกลืนรังสีดวงอาทิตย์ได้ต่างกัน เช่น แผ่นน้ำแข็งหรือก้อนเมฆจะสะท้อนรังสีจากดวงอาทิตย์กลับคืนสู่อวกาศได้มาก ทำให้อุณหภูมิต่ำในขณะที่พื้นดินจะดูดกลืนรังสีจากดวงอาทิตย์ได้มาก ทำให้อุณหภูมิสูงขึ้น 6. ปริมาณละอองลอยในชั้นบรรยากาศ ในชั้นบรรยากาศมีอนุภาคของแข็งหรือละอองลอย และของเหลวขนาดเล็กแขวนลอยอยู่ ละอองส่วนใหญ่มาจากการถูกปล่อยออกมาจากโรงงานอุตสาหกรรม ไอเสียจากรถยนต์ ภูเขาไฟระเบิด ไฟไหม้ป่า เป็นต้น เมื่อละอองแขวนลอยเป็นเวลานาน จะทำให้เกิดการสะท้อนและการกระเจิงของแสง ส่งผลให้รังสีจากดวงอาทิตย์ผ่านลงมาสู่พื้นผิวโลกได้ปริมาณน้อยลง อุณหภูมิของอากาศบริเวณพื้นผิวโลกจึงลดลง 7. ปริมาณแก๊สเรือนกระจก การเพิ่มขึ้นของประชากรโลกทำให้มีการใช้พลังงานมากขึ้น เช่น การผลิตกระแสไฟฟ้า อุตสาหกรรมต่างๆ การคมนาคม ทำให้ปริมาณแก๊สเรือนกระจกในบรรยากาศเพิ่มสูงขึ้น และแก๊สเหล่านั้นจะดูดกลืนรังสีคลื่นยาวช่วงอินฟราเรดที่แผ่ออกจากพื้นผิวโลกเอาไว้ ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของพื้นผิวโลกเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้ภูมิอากาศของโลกเปลี่ยนแปลง และอาจนำไปสู่ปริมาณฝน ระดับน้ำทะเล ซึ่งส่งผลกระทบต่อมนุษย์ สัตว์ และพืช
ผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศโลก อุณหภูมิของอากาศที่เพิ่มสูงขึ้นจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเป็นปัญหาด้านสิ่งแวดล้อมในปัจจุบัน โดยสามารถกล่าวถึงผลกระทบจากการเปลี่ยนแปลงภูมิอากาศของโลกได้ดังนี้ 1. ภาวะเรือนกระจกที่มีความรุนแรง ในช่วงยุคประวัติอุตสาหกรรมมีการนำเชื้อเพลิงซากดึกดำบรรพ์ เช่น ถ่านหิน น้ำมัน ซึ่งเป็นสารประกอบคาร์บอนมาใช้ ทำให้เกิดการปล่อยแก๊สเรือนกระจก ซึ่งภาวะนี้อาจทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น ส่งผลให้น้ำแข็งบริเวณขั้วโลกละลายมากขึ้น และการละลายของน้ำแข็งจะทำให้ระดับน้ำทะเลสูงขึ้น ส่งผลกระทบต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม เช่น พื้นดินบริเวณชายฝั่งอาจจมลงใต้ทะเล เกิดการกัดเซาะและพังทลายของชายฝั่ง 2. ภัยธรรมชาติ เมื่ออุณหภูมิเฉลี่ยของโลกเพิ่มสูงขึ้น อาจส่งผลให้ภัยธรรมชาติมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นบ่อยครั้งและรุนแรงเพิ่มมากขึ้น เช่น ภัยแล้ง ไฟป่า พายุ น้ำท่วม ซึ่งส่งผลกระทบต่อการทำเกษตรกรรม และปริมาณน้ำไม่เพียงพอ ต่อการอุปโภคบริโภคของประชาชน หรือเกิดการกระจายของโรคระบาด ในพื้นที่ที่เกิดภัยธรรมชาติ ภาวะโลกร้อน การเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ ทำให้อุณหภูมิเฉลี่ยและอุณหภูมิสูงสุดในบริเวณต่างๆ ให้สูงขึ้น ซึ่งนำไปสู่ภาวะโลกร้อน จึงเกิดความต้องการพลังงานไฟฟ้า เพื่อใช้กับเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นมากขึ้น มีความต้องการเพิ่มกำลังการผลิตกระแสไฟฟ้า ซึ่งเป็นปัญหาต่อเนื่องจากการขาดแคลนน้ำที่จะใช้ผลิตไฟฟ้าด้วย 4. ความหลากหลายทางชีวภาพจะลดลง นอกจากปริมาณน้ำฝนที่เปลี่ยนแปลงไปจะส่งผลต่อน้ำท่วมและภัยแล้งแล้ว ทำให้สิ่งมีชีวิตในระบบนิเวศรวมถึงป่าไม้ ต้องปรับตัวเพื่อให้อยู่รอดในภาวะโลกร้อนขึ้น ทำให้พืชและสัตว์หลายสายพันธุ์ลดจำนวนและสูญพันธุ์ไปในที่สุด พื้นที่ชายฝั่งเกิดการเปลี่ยนแปลง จากการที่ระดับน้ำลดลง ความหลากหลายทางชีวภาพจะน้อยลง ปะการังเกิดการฟอกขาว ส่วนในบริเวณแอ่งน้ำหรือทะเลสาบน้ำจะตื้น พืชน้ำและพืชชุ่มน้ำโดยรอบจะลดลง ส่งผลต่อการย้ายถิ่นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำ 5. ปัญหาด้านสุขภาพอนามัยของมนุษย์ การเพิ่มสูงขึ้นของอุณหภูมิเฉลี่ยและอุณหภูมิสูงสุดในบริเวณต่างๆ ทำให้มีจำนวนวันที่อากาศร้อนเพิ่มมากขึ้น และเกิดขึ้นความร้อนรุนแรงขึ้น ซึ่งมีผลต่อสุขภาพอนามัยของมนุษย์ เช่น การเป็นโรคลมแดด การระบาดของโรคมาลาเรียและโรคไข้เลือดออก เนื่องจากอุณหภูมิที่สูงขึ้นส่งผลต่อวงจรชีวิตของยุง ทำให้ยุงนั้นขยายพันธุ์ได้มากขึ้น การเกิดโรคอุจจาระร่วง เนื่องจากอาหารและน้ำปนเปื้อนแบคทีเรีย ที่สามารถเจริญเติบโตได้ดีในสภาวะอุณหภูมิที่สูงขึ้น